สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมนมอีกแล้ว นี่นี่ผมจะมาโชว์สเต็ปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ขว้างระเบิดไปแล้ว ดูจากการขว้างขว้างระเบิดก็รู้แล้วนะว่าผมอะ แม่นปืนแค่ไหน มาครับ มาครับ ยังไม่มีใครได้ขวดนมสักที เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาต สักครู่ โอ้ โอ้ เอ๊ะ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  มาดิ เออดูระเบิด ไอ้บ้าเอ๋ย มา มาประทานโทษทีนะครับพอดีผมไม่ได้เปิดเสียงเอาไว้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตาหน้าใหม่นะทุกคน สักครู่นะครับ ผมขออนุญาตเปิดเสียงก่อน อ่า ให้ได้อรรถรสนะ ทุกคน นะครับ มาครับมาครับ โดนลูกซองอัดตัวนะ มันแค่สองขีดเอง เออ นมนมมันจะชนะแล้วทุกคน ทีมไม่เอาอะไรเลย โอ้โห ทีมดีแต่ยิงนะ ทีมไม่เอาอะไรเลยนะ เออ แพ้ เอาใหม่นะครับ ตอนนี้เอาจริงละ เออ แตกสองสวยแตก แตกหนึ่ง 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 เฮ้อ แตกไม่ หาสวยเอาจริง ไอ้สอง เออ โอ้มันยิงโอ้โห ปืนมันแรงจังวะ อื้อหือสวย ยิงสักที เข้ามาดิเข้ามา เอื้อเป็นไง ดูพี่ของแท้เนาะ นี่พี่เอ็มซะด้วย เป็นไงเป็นไง ของแท้ของแท้ แล้วรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวโชว์เต็ปนะ ของแท้เนาะ มันอยู่ไหนวะ นี่นะเรายิงเลยนะ แตก เฮ้ย แตกทุกคน ทุกคนมันยิงผมทุกคน แตกครับ เฮ้ย เออชนะอีกแล้ว เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ